เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมช่วงนี้เธออ้วกบ่อยจัง ฉันท้อง ท้องได้ยังไงอะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะไม่มีลูก ฉันป้องกันแล้วนะพี่ แต่พี่ก็รู้นี่ การคุมกำเนิดไม่ว่าจะวิธีไหนก็มีโอกาสพลาดได้ โถ่เอ้ยไม่น่าเลย เราจะทำยังไงกันดีพี่ ฉันจะพาเธอไปทำแท้ง ไม่นะพี่ ฉันไม่ทำเด็ดขาด ฉันกลัว อีกอย่างเด็กในท้องก็เป็นลูกของเรานะพี่ เราจะฆ่าเขาได้ลงคอจริงๆหรอ ยังไงเธอก็ต้องทำ เพราะฉันจะไม่มีวันรับผิดชอบชีวิตของเด็กในท้องเธอเด็ดขาด ถ้าเธอยังจะปล่อยให้มันเกิดมา เธอก็เลี้ยงไปเองคนเดียวแล้วกันนะ ก็ได้ฉันจะเอาเด็กออก แม่ขอโทษนะลูก หลังจากที่ฉันทำแท้งชีวิตของฉันกับสามีก็แย่ลงเรื่อยๆ ทำมาหากินอะไรก็ไม่ขึ้นเลย แต่ละเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง โอ้ย เป็นอะไรอ่ะพี่ ก็ช่วงเนี้ยฉันปวดคอบ่าไหล่มากขึ้นทุกวันเลยอ่ะ ไปหาหมอตลอดได้ยามากินมาทาก็ยังไม่หายอีกหรอ หรือว่าจะลองเปลี่ยนหมอดี ก็ดีนะพี่ ไม่ว่าจะไปหาหมอกี่คนอาการปวดหลังของสามีฉันก็ไม่ดีขึ้นสักที พ่อจ๋า แม่จ๋า ฆ่าหนูทำไม หนูอยากเกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่ หนูทำอะไรผิด ทำไมต้องฆ่าหนูด้วย ฮะ อย่าบอกนะว่าพี่ฝันเห็นวิญญาณเด็กเหมือนฉันน่ะ ใช่แล้ว ฉันว่าพรุ่งนี้เราไปหาหมอผีกันเถอะ เจ้าเคยทำแท้งใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ วิญญาณเด็กที่พวกเองทำแท้งไม่ยอมไปผุดไปเกิด เขาอาฆาตแค้นพวกเองสองคนมาก ที่ไปทำร้ายเขาตั้งแต่เขายังไม่ลืมตาดูโลก ดวงวิญญาณของเด็กคนนี้จะวนเวียนในชีวิตของพวกเอง และจะทำลายชีวิตของพวกเองสองคนจนพังไม่เหลือชิ้นดี มันมีเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้ด้วยเหรอฮะ แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ไม่ได้ ก็ใช่ว่าจะไม่มีจริง หลังจากที่เมียเองทำแท้ง เองก็เริ่มปวดหลังใช่หรือไม่ รักษายังไงก็ไม่หายสักที ข้าเห็นดวงวิญญาณเด็กตนนั้นเกาะหลังเองอยู่ตลอดเวลา เขาอยากอยู่กับเอง ไม่ว่าเองจะไปไหน เขาก็อยากไปด้วย หนูจะอยู่กับพ่อ หนูจะไม่ไปไหน พ่อจ๋า พ่อจ๋า แล้วพอจะมีวิธีแก้ไหมฮะอาจารย์ พวกเองต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา เขาจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และขออโหสิกรรมในสิ่งที่พวกเองเคยทำ ถ้าทำตามที่อาจารย์แนะนำวิญญาณเด็กจะไม่มายุ่งกับพวกเราอีกใช่ไหมคะ อันนี้ข้าก็บอกไม่ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับแรงอาฆาตของวิญญาณเด็กตนนั้น ถ้าเขายอมอโหสิกรรมให้เอง ชีวิตของพวกเองสองคนจะค่อยๆดีขึ้น พ่อกับแม่มาทำบุญให้ลูกแล้วนะจ๊ะ หวังว่าลูกจะได้รับสิ่งที่พ่อกับแม่อุทิศส่วนกุศลไปให้ พ่อกับแม่ต้องขอโทษลูกด้วยจริงๆนะ ที่ต้องฆ่าลูกตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลก เพราะพ่อกับแม่ยังไม่พร้อม อโหสิกรรมให้พ่อกับแม่ด้วยนะลูก ไม่ว่ายังไง หนูก็จะไม่อโหสิกรรมให้พ่อกับแม่ หนูจะตามจองล้างจองผลาญรังควานชีวิตพ่อกับแม่ จนกว่าพ่อกับแม่ จะได้มาอยู่กับหนู